ครับไปที่ไหนโดนหลอกจะเอาเงินมัดจำนะครับ ไปที่ไหนจัดไม่ผ่าน ขายฝันตลอดนะครับ มาที่นี่ นะครับก็เจอกับเราอีกครั้งนะครับผมนะหลักบาทหรือหลักคุณรถสวยนะครับลำลูกกาคลองสองจังหวัดปทุมธานี วันนี้นะครับก็ได้เรื่องงานยามดีนะครับ เรามาปล่อยรถกันนะครับ เป็นฮอนด้าแจ๊สนะครับ อาก็ พี่วิวคนนี้เลยนะครับที่อ่าเป็น ผู้ที่โชคดีเหมือนถูกหวยนะครับก็สวัสดีครับพี่วิว
ไอ้ยะ
ค่ะ
พี่วิวนี่ทำอาชีพอะไรครับ
อ่าพนักงานบริษัท
งานบริษัทพี่วิวติดอะไรมา
ก็มีติดคืนรถนะคะแล้วก็อ่าเป็นติดล่าช้า
ติด อืม บอกเขาหน่อยออกออกรถได้จริงไหมกับผม
ออกได้จริงค่ะรับรถวันนี้ได้จริง
ครับ ก็ไปท่านไหนนะครับ ไปที่ไหนโดนหลอกจะเอาเงินมัดจำนะครับ ไปที่ไหนจัดไม่ผ่าน ขายฝันตลอดนะครับ มาที่นี่นะครับ เลือกรถที่เหมาะสมนะครับ ดาวเริ่มต้นที่สี่หมื่น มีงานทำมีคนค้ำมีเงินดาวน์นะครับ ถ้าท่านเข้าเงื่อนไขไม่ต้อง นะครับ เอาละ อยากจะบอกอยากจะบอกอยากจะฝากอะไรกับ เพื่อนๆทางบ้านไหม
อ่าแนะนำลูกค้าค่ะว่าออกได้จริงแล้วก็อ่าโอเค ท่านที่จริงตามที่เขาระบุไว้ สามารถเอ่อเรื่องมันแบบไวมากเลยอะค่ะแล้วก็แบบบริการดี โอเคเลยค่ะแนะนำการันตี
ขอบคุณมากครับผม